โอเคนะครับขอกราบสวัสดีชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seven call V1 กันด้วยเลยนะครับ ก็ EP 2 นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับไอ้รูปด้านบนมัน เบลอไปลงมอดแล้วก็ยังไม่ได้ลบนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมา ขุดเหมืองกันนะครับ ว่าแบบ จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนแรกผมเตรียมที่ขุดมาแล้ว วันนี้ต้องไปขุดแบบ ขึ้นเขาเลยมั้ง นะครับ ดูจากแล้วเราต้องขึ้นเขาเลยนะครับท่านผู้ชม แถวๆนี้มีแกะด้วยนะครับ ฆ่าไว้ดีไหมเผื่อเราจำบ้านเราไม่ได้ โอเค เราจะขุดแถวไหนอ่ะ มันแบบมีแต่ สงสัยต้องขุดตรงนี้แล้วว่ะ นี่เลยเนี่ย เราแบบเดี๋ยวไม่มีแบบของใช้ไง นี่ครับตอนนี้ จะหาของทำเตาเผากันก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่แบบจำเป็นก่อนนะครับ เพราะว่า พอเราได้เตาเผามาแล้วเราจะทำเป็น โต๊ะคราฟ ก่อนนะครับ เอาโต๊ะคราฟมาไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราทำเตาเผา2ชิ้นนะครับ เราจะเอาไม้ ที่ได้จากในป่านะครับเราทำเป็นชาโคนะ มันก็ช่วยส่องสว่างได้นิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราจะทำ pickaxe หินกันก่อนเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ย ทำอาวุธเป็น pickaxe หินนะครับ ดาบ ก็ประมาณนี้เลย เราขุดไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆ ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับ เราได้ชาโคมา4อัน ทำทอสได้20 ชิ้นนะครับ โอเค ขุดกันต่อเลยนะครับ ขุดจนกว่าจะเจอเหล็กอ่ะ นี่นะครับเราขุดไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้เอาเตียงมาด้วย ถึงตรงไหนแล้ววะ ที่ขุดเราพังพอดีนะครับ ใช้อันใหม่เลย ยิ่งขุดลึกยิ่งอันตรายนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเหล็กสักชิ้นเลยอ่ะ เรายังไม่ถึงถ้ำลึกสุดใช่ไหม โอ้ เหมือนว่าจะตรงนี้จะไม่ใช่ ทางของเหล็กนะครับ ไปขึ้นกันก่อน เดี๋ยวเราทำอาหารกัน ก่อนนะครับคืนนี้ โอเคเราจะปิ้งเฮ้ยทำเนื้อวัวกินดีกว่า นะครับ สำหรับคืนนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับ เรายังไม่ที่นอน เฮ้ยแต่เรายังไม่หิวเลยนะ จะมืดแล้วนะครับตอนนี้ ปักทอสไว้ก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนแบบขุดเหล็กกันอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับมันทางนี้จะไม่มีนะครับแต่เราขุดอีกทางหนึ่ง ต่อเลยนะครับ ทางนี้เหมือนที่มันจะดีๆหน่อยนะ เฮ้ยมัน รางมาได้อยู่นะ ตรงนี้มันเหมือนทางขุดเหล็กเลยนะครับ โอเคเปิดฮอต เราขุดกันต่อยาวๆนะครับ EP นี้ ถ้าเราไม่มีแบบดาบเหล็กนะครับเราค่อนข้างจะยากหน่อยนะ เหมือนว่าก็ยังไม่เจอนะครับ นะครับเราจะขุดลึกไปเรื่อยๆนะครับจนสุดของมัน นะครับ ผู้ชมจะได้ดูแบบ เฮ้ย แบบช่องผมไม่ค่อยตัดนะครับ ผู้ชมจะได้ดูแบบเฮ้ยมันลึกขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราขุดมาก็ลึกแล้วนะครับ ตอนนี้ลึกสุดๆแล้ว โอเคนะครับ โอเคเหมือนเราจะได้แร่ที่ทำ เพชรนะครับ โอเคตอนนี้ หมดแล้วนะครับ สำหรับ โอเค เราจะขุดกันต่อเลยนะครับ หยุดพักไม่ได้แล้วนะครับ เฮ้ยแร่ตรงนี้มันจะมี เริ่มมีแร่แล้วนะครับแร่พวกนี้ ที่อยู่แบบถ้ำลึกๆอ่ะ ไอ้พวกแร่พวกนี้นะครับมันเริ่มเจอพวกก้อนอิฐ เฮ้ยหรือมันแร่ก้อนอิฐนะครับ นี่มัน นี่ครับพวกก้อนอิฐพวกนี้มันจะอยู่ที่ ความลึกประมาณนี้นะครับ เราก็ขุดไปต่อเลย เหมือนจะยังไม่เจอนะครับ มันเป็นเหมือนเกาะหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นมันอะไรสักอันเลย นะครับดู โอเคที่ขุดจะพังอีกแล้วนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ก้อนเหล็ก ยังเจอแต่ก้อนอิฐอยู่เลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันพื้นดินแล้วเหรอ เฮ้ย พื้นดินเลยเหรอ เหมือนมันจะมีแหละ จะมีถ้ำอยู่ ก็เราลึกสุดแล้วนะ โอเคนะครับ เหมือนว่าคลิปนี้ยังไม่เจอเหล็กนะครับ แต่เราก็ได้เป็น แร่นี้มา แร่ copper นะครับ โอเคนะครับ เหมือนคลิปนี้ว่าจะไม่เจอเหล็กนะครับ
ไม่หล่อเธอบอกพอทนเขาบอกจนเธอบอกพอเลยบายมากับกรีนเยลโล่
ขุดมาลึกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แต่ เหมือนว่าผมจะเจอ lapis แล้วครับ มันจะใกล้กับจุด เหมือนเหมืองเพชรหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอ lapis นะครับ ก็ไว้ EP หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาขุดกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าคนดูเกิน100ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 3 สวัสดีครับ